สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่นะคะจะมาอัปเดตนะคะรถกระบะนะคะทั้ง4ประตูแล้วก็แคปนะคะตัวยกสูง Prerunner นะคะน่าใช้งานรถกระบะมือ2คัดเกรด A ทุกคันนะคะบอกเลยนะคะว่าการันตีถูกการันเตอร์แน่นอนนะคะเรื่องสภาพนะคะเรื่อง โครงสร้างต่างๆนะคะหรือเลขไมล์ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะไม่มีการย้อมแมวขายกับลูกค้าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตไล่ๆกันดูทีละคันเลยนะคะว่ามีรถอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สาขา1นะคะถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย68แยก1นะคะ ร้านของเรานะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะไม่มีวันหยุดเลยเปิดทำงาน9โมงเช้าถึง5โมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูในคันแรกก่อนเลยดีกว่านะคะคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ Hilux Revo สีขาวน่าใช้งานตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ Open Cab นั่นเองคุณพี่ขาสีขาวสีเดิมอย่างสวยงามเลยนะคะคันนี้เป็นปี 2016 นะคะราคาจับต้องได้นะคะ 465,000 บาท นะคะ Toyota Revo นะคะ 2.4 นะคะปี 2016 465,000 บาทนะคะตัวนี้น่าใช้งานเลยสีขาว ตัวนี้นะคะไฟหน้านะคะ Multi Reflector นะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะโครเมียม สลับกันนะคะกับอย่างนี้เลยคุณพี่ขา โครเมียมด้านนะคะ อย่างสวยงามเลยนะตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะสีดำ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง นะคะ รถของเรานะคะเช็คที่มาที่ไปได้เลยนะคะรับประกันทั้งหมดเลยนะคะว่าไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งกลับสีสาดสีอย่างแน่นอนนะคะเดิมทุกอย่างไม่ก็ไม่เคยกรอนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะคุณลูกค้าขาพร้อมยางปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะรถใหม่ นะยางใหม่รถใหม่สวยมากนะคะซุ้มล้อนะคะอย่างสวยงามนะรอยน็อตต่างๆยังคงสภาพเดิม นะคะ กระจกมองข้างนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยว เดี๋ยวพาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ สวยงามนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้ ประตูเปิดไฟฟ้ากระจกมองข้างเปิดไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าขา เกียร์ manual นะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือนะคะส่วนเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น CD USB AUX คือใช้งานตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะไมล์ใช้งานไป 137,000 โลนะคะรถปี 16 ถือว่าใช้งานค่อนข้างโอเคนะไม่เยอะมากจนเกินไปนะคะ เบาะนะคะด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะซึ่งตัดกับสีดำโอเคสวยลงตัวนะครับเบาะผู้โดยสารด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะดูแลรักษาง่าย นะคะคุณพี่ขา Toyota Revo นะคะ Prerunner Smart Cab 2.4 ตัว E นะคะสวยงาม มาลองทดลองขับกันได้นะคะที่บริษัทของเรานะคะทดลองขับกันได้เลยคุณพี่ขา มาเรามาในส่วนของ4ประตูกันบ้างดีกว่านะคะ Toyota Revo นะคะตัวนี้เป็นตัว4ประตูนะคะเครื่อง 2.4 ตัว E นะคะโฉมปี 2019 ไมล์วิ่ง 63,000 โลตัวนี้นะคะเป็นสีเทาดำ ตัวนี้นะคะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ LED ให้ด้านบน มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะที่เป็นรังผึ้งสีดำนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมอย่างสวยงามเลยคุณพี่ขาคันนี้ ไฟตัดหมอก นะคะตัวนี้ปี 2019 นะคะราคาขาย 649,000 บาทนะ น่าใช้งานนะคะเป็น ใช้น้ำมันดีเซลนะคะ เกียร์แมนนวลตัวนี้ 2.4 ตัว E นะฮะแต่ออปชันได้ครบเลยคุณพี่กระจกมองกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะฮะ multifunction ต่างๆครบแน่นอนตัวนี้นะตอบโจทย์นะคะคุณลูกค้าค่ะ ใครที่อยากดูอยากมาลองขับอยากเห็นรถ มาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ของเราเสรีไทย 68 แยก 1 เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด นะเรามีรถให้ท่านเลือกมากกว่า350คันเลยนะคะมีรถ ทุกอย่างอ่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์นะคะยันไปรถตู้ VP เวลไฟนะคะตอนนี้เรามีหมดเลยคุณพี่ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนกระบะของแฝดกันบ้างดีกว่าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นแฝดพี่กับแฝดน้องนะคะซึ่งมาจากที่เดียวกันนะคะเป็นรถปลดระวางของบริษัทนั่นเองนะเช็คที่มาที่ไปได้หมดเลยคุณพี่ รถพวกนี้นะคะเข้าศูนย์ขึ้นห้างตลอดนะคะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4 ตัว E ปี 2016 นะคะราคาขาย 540,000 บาทนั่นเอง 540,000 บาทนะคะคุณลูกค้าได้ออปชั่นเป็นกระบะ4ประตูมีแครี่บอยด้านหลังแค่แครี่บอยเนี่ย หลายหมื่นแล้วนะ 40,000 ได้แล้วมั้งแครี่บอยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ออปชั่นก็เหมือนกันกับทุกคันค่ะนะคะจะต่างกันตรงแค่สเปคนิดๆหน่อยๆคุณพี่นะ ใครที่เป็นสาวกแบรนด์โตโยต้านะคะมาดูได้เลยนะบอกเลยว่าดูตาแฉะแน่นอนนะคะคันนี้ไมล์วิ่ง 225,000 โลนะคะ เช็คที่มาที่ไปได้หมดเลยนะคะรถของเรานะเข้าศูนย์ขึ้นห้างตลอดนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยใครที่อยากได้เกียร์ออโต้4ประตูมีแครี่บอยเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะในราคา 540,000 บาทตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทต่อเดือนนะคะคันนี้ รถมือเดียวนะคะรถมือเดียวนะคะรถผ่านมาแค่1มือนะคะมือที่2เนี่ยคือเพชรยนต์นะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดกันนะคะคันนี้ สวยงามนะคะคุณพี่ขาสวยงามนะมาลองขับกันได้นะคะที่บริษัทของเรานะคะแครี่บอยนะคะก็ไม่ได้กระโหลกกะลานะแครี่บอยอย่างดีเลยคุณพี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันดีกว่านะคะว่าแครี่บอยเป็นยังไงนะแครี่บอยอย่างดีเลย นะคะ มี2คันให้เลือกเป็นฝาแฝดนะคะ แฝดพี่กับแฝดน้องใครอยากได้อยากลองขับมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย68แยก1นะคะหรือสาขา2ก็คือเสรีไทย95นะคะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยคุณพี่ เดี๋ยวมาดูคันสีดำกันอีก1คันนะคะ1คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานนะเป็นปี2019เช่นเดียวกันตัว 2.4e นะคะสีดำ 2.4e สีดำตัวนี้นะคะราคาขาย 675,000 บาทนั่นเองคุณพี่ขาราคา 675,000 บาทคุณได้รถคันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคาที่คุณเสียไปแน่นอนนะคะตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ LED ให้ด้านบนนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะส่วนกระจังหน้าเป็นรังผึ้ง นะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมอย่างสวยงามนะ รีโวบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้งานนะคะเราขายดีสุดๆเลย Toyota Revo นะตัวนี้นะคะรถมือเดียวไม่วิ่ง 60,000 โลคุณพี่สภาพเนี่ยคุณพี่ได้ป้ายแดงเลยนะ เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้นะคะใครที่อยากได้เกียร์ออโต้มาดูได้เลยมาลองขับได้เลยท่านที่เพชรยนต์ของเรา นะคะ ภายในสวยนะคะสีดำนะคะภายใน control สีดำทั้งหมดนะคะอย่างสวยงามเลยพวงมาลัยก็ multifunction หุ้มพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำ นะคะ มาลองขับนะคะอยากให้ทุกคนมาลองขับมาลองดูกันได้ที่บริษัทนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะขอแค่คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูเข้ามาลองขับนะคะ หรือใครที่กำลังหารถใช้งานนะคะลองเข้ามาเลือกกันได้เลยที่บริษัทของเรานะคะ เรามีเนี่ยทุกรุ่นทุกแบรนด์นะคะที่ลูกค้าสนใจมาเดี๋ยวมาดูเราในส่วนของคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะเป็นตัวเตี้ยนะคะ Toyota Revo Smart Cab มี Carry Board ด้านหลังตัวเตี้ย นะคะตัวนี้น่าใช้งานนะคะ 2.4 ตัว E ปี 2017 นะคะ ราคา 415,000 บาทนะคะ 415,000 บาทนะคะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะ รถบริษัทเหมือนกันนะคะเช็คที่มาที่ไปได้หมดเลยนะคะตัวนี้ไฟหน้า multi reflector กระจังหน้าโครเมียมนะคะอย่างสวยงามมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะคุณพี่ขา มาลองขับกันได้นะคะมาลองดูกันได้เดี๋ยวพาชมภายในกันก่อน นะภายในน่าใช้งาน ภายในสวยนะคันนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะหุ้มเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวนะสวยงามเลยคันนี้ พวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่นนะคะ FM AUX CD ใช้งานตรงนี้ได้หมดเลยนะคะบอกเลยว่า Operation เนี่ยครบมากๆนะคะ เกียร์ manual นะคุณลูกค้าค่ะ เช็คแหล่งที่มาที่ไปเรามีหมดเลยนะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่ารถของเราเนี่ยจะย้อมแมวขายกับลูกค้านะคะเราเปิดบริการตรงนี้มา22 ปีแล้วนะคะเราใส่ใจทุกรายละเอียดเราใส่ใจลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการกับเรานะคะหรือจะเป็นแบรนด์ Isuzu นะคะ Isuzu D-Max ตัวนี้เป็น4ประตูมี Carry Boy นะคะราคาจับต้องได้นะคะตัวนี้นะสวยงามเลยคุณพี่นะคะ ปี 2016 1.9 นะคะราคา 479,000 บาทนะคะรู้อยู่นะ วัยรุ่นนะคะเจอ4ประตูทรงนี้เนี่ยนะถึงก็ต้องวิ่งหนีกันเลยนะว่าเป็นรถเหมือนรถสืบนั่นเองนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งก็สวยงามนะคะเอาไปลงแม็กนิดๆหน่อยๆบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคะตัวนี้นะ มาลองดูลองขับกันได้จ้าไม่ต้องกลัวนะคะเซลล์ใจดีและเซลล์ก็สวยมากด้วยนะคะ ดูนะคะด้านใน คุณพี่ขา สวยงามนะพวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนังสีดำ นะคะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนั่นเองนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำตัดกับสีเบจอย่างลงตัวนะคะ ฝั่งประตูนะคะก็ กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็จะเป็นสีเบจนะคะตัดด้วยสีดำอย่างนี้ทำให้รถคันนี้นะดูสวยดูมีมิติยิ่งขึ้นนะ ดูคุณพี่ขา ด้านหน้าด้านหลังนะใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอน4ประตูนะคะคันนี้ผ่อนสบายสบายเลยผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทถึง 9,000 นะคะคุณลูกค้าขา4ประตูผ่อนถูกขนาดนี้นะคะ Carry Boy นะคะ Carry Boy ตรงนี้นะถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่อยากได้ นะคะก็ถอดเก็บไว้ที่บ้านก็ได้นะคะเผื่อเอามาใช้ในยามที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะช่วงนี้หน้าฝนนะคะติดไว้ก็ดีนะคะขนของขนคนด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวเปียกแน่นอนนะไม่ต้องกลัวเปียกฝนแน่นอนนะคะ Carry Boy ของเราอย่างดีนะไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะกระบะ ทำมาหากินนะคะ Toyota Revo นะคะตอนเดียว จะไปเป็นหนุ่มเคอรี่หนุ่ม Shopee หนุ่มลาซาด้าหรือหนุ่มส่งของที่ไหนก็แล้วแต่นะคะบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะทำเงิน ให้คนรวยเนี่ยมาหลายคนแล้วนะ Toyota นะคะ Revo 2.4J นะคะปี 2016 ตัวนี้ราคา 349,000 บาทนะคะเราติดตั้งตู้ให้ฟรีนะอยากได้ตู้เราติดตู้อยากได้คอกเราใส่คอกให้นะคะตัวนี้ น่าใช้งานนะคะ Toyota Revo 2.4J นะคะสีขาวตัดด้วยด้านหน้าเป็นสีดำสวยงามนะคันนี้ นะคะไฟหน้า Multi Reflector จะพาชมภายในกันดีกว่านะคะตัวนี้ไมล์วิ่ง 200,000 โลนะคะอาจจะดูวิ่งเยอะหน่อยนะแต่บอกเลยว่าไม่มีอุปสรรคต่อการใช้งานแน่นอนเครื่องไม่ดังไม่เยิ้มแน่นอนคุณพี่ ดูเลยค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำนะตัวนี้เป็นกระจกหมุนมือนะคะ ดูนะคะแม็ก liner ด้านหลังเนี่ยสวยงามเลยนะใส่ตู้เนี่ยคือโอเคเลยวิ่งงานเคอรี่ Shopee ลาซาด้าเนี่ยได้รายได้ขั้นต่ำเดือนนึงเนี่ย 4-5 หมื่นบางคนทะลุเกือบแสนก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรถอีกคันหนึ่งดีกว่าที่ราคาถูกน่าใช้งานนะคะ แบรนด์น้องนะคะก็จะเป็นนิสสันนาวาร่านี่นะตัว 2.5e ตัวนี้นะ 2.5e VGS Turbo สีขาวนะคะตัวนี้ปี 2017 จด 2018 นะฮะราคาขาย 395,000 บาท เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่น่าใช้งานนะคะนิสสันนาวาร่านะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 อึดกึดอึดแกร่งมากตัวนี้บอกเลยนะคะ น่าใช้งาน เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่คนหลายๆคนนะฮะที่เอาไว้ใช้งานเนี่ยเลือกใช้นาวาร่านะเพราะว่าด้วยพื้นที่นะฮะด้านหลังเนี่ยตรงแม็กเนี่ยกว้างกว่าแบรนด์อื่นๆนะฮะแล้วตัวทรงรถเนี่ยคือใหญ่มาตรฐานเขาดีนะฮะช่วงลงช่วงล่างดีหมดเลยคุณพี่นะใครที่เป็นสาวกนาวาร่าจะรู้ดีนะฮะว่าของนาวาร่าเนี่ยดีมากๆนะคะเบาะหนังนะคะสีเบจ คลายความร้อนด้วยตัวนี้คอนโซลด้านหน้าเป็นสีเทาหม่นนะคะสวยงามนะคันนี้ 395,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทต่อเดือนครับพี่ขากระบะผ่อน 7,000 เรามีแล้วนะคะมาลองดูกันได้นะ โอเคเดี๋ยวเราพาไป เดินดูด้านหน้ากันก่อนอีกนิดนึงดีกว่านะคะคุณพี่ขา เราเนี่ยนาเปิดตรงนี้มา 22 ปีแล้วนะคะเรากล้าการันตีนะคะว่ารถของเราคัดเกรด A ทุกคันนะคะคัดเกรด A ทุกคันในลานประมูลนะคะรถที่บริษัทเราเนี่ยมีมากกว่า 350 คัน โกดังเรามีทั้งหมด 3 โกดังนะคะคุณพี่ขาเรามีรถทุกแบรนด์เลยนะคะรถเล็กยันไปรถใหญ่นะคะแต่ยกเว้นรถ10ล้อนะคะเราไม่มีนะคะรถ10ล้อนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากดูรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่นะคะแอดไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากเข้ามาดูรถนะคะก็ถนนเสรีไทยนะคะสาขา 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะหรืออยากเข้ามาเจอกับเอมมี่นะคะ ซอยเสรีไทย 95 นะคะเลยซอย 95 มา 20 เมตร บริษัทเราหาง่ายมากนะคะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็รบกวน <coughs> นะคะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่ออัปเดตคลิปใหม่จะได้เด้งเข้าหาเครื่องลูกค้านะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ